เมื่อกี้มันหลุดนะคะ พอดีโทรศัพท์มันอัปเดต มาต่อนะคะ พอดีว่าพอไม่มีอะไรทำเนาะพี่ก็จะเข้าไปดูแบบเลื่อนดูออกจาก YouTube ก็เข้า TikTok ออกจาก TikTok ก็ มาเข้า Facebook แล้วก็ไปดู LINE นะคะ ก็วนเวียนอยู่ 3-4 แอปนี่แหละนะคะ แล้วก็ จะเห็นแบบที่ลงคลิปแบบ มีคุณแม่แก่ๆนั่งผิงไฟบ้าง ทำความสะอาดบ้าน รอลูกรอหลาน บางคลิปก็แบบร้องไห้ ก็เป็นคนบ่อน้ำตาตื้น พอเห็นคลิปเขาร้องไห้ก็จะร้องไห้ตามนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆเนาะ ทุกวันนี้มันก็ไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปหมดเลยนะ ที่จริงเราเกิดเป็น ไม่ใช่สิเราเกิดนะเราเป็นแม่ยุค 2000เนาะเราก็ต้องเข้าใจว่า ทุกวันนี้สังคมมันเปลี่ยนไปหลายอย่างนะคะก็ไปกดให้กำลังใจก็แบบคือไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเขาแหละนะคะ คือเอาจริงๆเอาตามความจริงก็คือแบบ เอาง่ายๆเนาะ ก็คือเข้ามาเกิดในท้องเราเหมือนเราไปเกิดในท้องพ่อท้องแม่เรานี่แหละนะคะ แต่บางคนก็อาจจะตั้งความหวังกับลูกมากเกินไป หรือก็ทุกคนก็ตั้งแหละ แม้แต่ก็ตั้งเหมือนกันแต่แบบว่าก็คือตั้งแบบกลางๆ อะไรก็ตามคือถ้าเราหวังมากเราก็จะผิดหวังมาก เราหวังน้อยเราก็ผิดหวังน้อย เราแบบว่าเป็น คือเราเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ เป็นพระอินทร์นะคะ คอยส่อง <laughs> คอยส่องดูเขาก็พอนะคะ ถ้าสมมุติว่ามัน อะไรแปลกๆหน่อยแล้วก็สะกิดนิดนึงก็พอนะยุคสมัยนี้เนาะคือถ้าใครมีลูกแล้วแบบว่าลูก แบบ support ทุกอย่างก็ถือว่าเป็นบุญเนาะถ้าพูดเรื่องบุญพี่ก้อยก็จะกลายเป็นนักบุญไปพี่ก้อยก็ไม่อยากพูดเยอะแต่จริงๆเป็นอย่างนั้นนะคะ ยุคนี้เขาบอกว่าเป็นยุคท้ายปลายกัปเนาะในเชิงของพี่ก้อยเนาะพี่ก้อยศึกษาในเชิงแบบพี่ก้อยทานเจ แล้วก็พี่ก้อยชอบอ่านหนังสือนะ เขาบอกว่ายุคนี้เป็นยุคท้ายปลายกัป ยุคท้ายปลายกัปก็จะมีอะไรเรื่องราวหรือว่ามีอะไรอะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นอะมันจะเป็นเหมือนแบบ ทุกอย่างแบบเต็มที่เห็นไหมทุกวันนี้คนทำบาปทำกรรมอะมันจะส่งผลไวมากส่งผลไวมากเลยบอกกรรมติดจรวดกรรมไม่ต้องรอชาติหน้าคือนี่แหละนะคะคือยุคการเปลี่ยนแปลงยุคอะไรที่แบบ มีอะไรที่เราไม่คิดว่าจะมีก็มีอะไรที่เราไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นแบบนี้มันก็เป็นแบบนี้มันหลายเรื่องหลายอย่างนะคะพี่ก้อยก็ไม่อยากก้าวก่ายพูดเรื่องอะไรอื่นก็คือเวลาเห็นคุณแม่คนอื่นร้องไห้พี่ก้อยก็ <laughs> น้ำตาจะคลอตามจริงๆก็ไม่มีอะไร ก็คือแบบเข้าใจว่าอ๋อ ที่จริงมันไม่มีอะไรหรอกก็คือเขาต้องเกิดกับเราไหมอ่ะเขาก็ต้องมาเกิด แล้วทีนี้ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ คือช่วงที่เขาทำอะไรไม่ได้ เขากินอะไรไม่ได้ เขาไม่มีฟันเขาก็กินนมเราเนาะเขาก็กินเลือดเรา มันก็เป็นเหมือน ก็เราจะมีเขาเนาะเราจะมีเขาเราก็ต้องอุ้มท้องเขา เขาช่วยตัวเองไม่ได้เราก็ช่วยเขาไปก่อนอย่างเงี้ยอย่างเขากินอะไรไม่ได้ก็เอานมให้เขากินนะ ให้เขากินนมกินอะไรไปนะเขาล้างก้นเองไม่ได้เราก็ล้างเสื้อผ้าเขาซักไม่ได้เราก็ซักไปนะคะ ก็อย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคาดหวังว่า โอ้ยฉันเธอกินนมฉันฉันจะไปกินนมเลย <laughs> ไม่ได้นะ ไปหวังแบบนี้กับลูกไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้หรอกนะ ฉันซักเสื้อผ้าให้เธอ ฉันล้างก้นให้เธอ ฉันเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เธอนะฉันอดตาหลับขับตานอนกับเธอ เธอต้องดูแลฉัน คือมันเป็นยุคที่แบบมานั่งคาดหวังอะไรอย่างนี้ไม่ได้หรอกค่ะ มัน ก็เนยเป็นคนที่แบบว่าคิดต่าง ก็มีลูกนะ มีลูกแล้วก็ ลูกชายเนี่ย มีลูกด้วย <laughs> ก็มีหลานแล้วนะก็เป็นย่าแล้วนะคะ ถามว่าคุณย่าคนนี้เคยเห็นหลานไหมก็เห็นแต่ในโทรศัพท์ด้วยความที่แบบว่า มีเวลาว่างไม่ตรงกันนะคะ ก็คุยกันในโทรศัพท์เห็นกันทักทายกัน ถามว่ารักไหมเราก็รัก แต่ว่าคือคติของก็จะบอกลูกตัวเองว่า ถ้าคิดจะมีลูกวันนี้ถ้าคิดจะมีลูกก็คือต้องเลี้ยงเองได้ ไม่ใช่ไม่รักหลานนะรักเห็นแล้วแบบยิ้มคนเดียวดูหลานทั้งวัน แต่ ลูกเคยบอกว่าแม่เลี้ยงลูกให้หน่อย ไอเราก็จะแซวว่า ไม่ได้ ถ้าหนูจะมีหนูก็ต้องเลี้ยงเองหนูจะได้รู้ว่าอะไรเป็นยังไง เวลาโตขึ้นมาจะได้รู้นะ <laughs> เวลาลูกโต <laughs> เวลาลูกโตเราจะรู้ว่าบางทีแบบว่า แม่เรียกอาบน้ำอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเดี๋ยวเนี่ยเราพอเราเลี้ยงลูกเราจะได้รู้ไง แต่ว่าทุกวันนี้ส่วนมากก็จะเอามาให้พ่อแม่เลี้ยงใช่ไหมล่ะ เอามาให้พ่อแม่เลี้ยงก็เลยไม่ค่อยจะรับรู้ความรู้สึกของตัวเองตอนที่เราอยู่กับแม่กับพ่ออ่ะ แต่การก็จะให้เขารู้สึกว่า เนี่ยตอนพ่อแม่เลี้ยงเราก็เราก็เป็นเหมือนลูกเรานี่แหละนะคะ บอกให้อาบน้ำเขาก็จะเดียว บอกว่าจะดื้อเขาก็จะดื้อนะคะ และอีก step หนึ่ง คือก็ไม่ได้คือไม่ได้แบบ ไม่ได้พูดแบบว่าอะไรให้ร้ายหรือว่าอะไรใครนะ คือในกรณีที่แบบว่า ใครที่ทำให้พ่อแม่ร้องไห้อ่ะ บอกกันเลยนะ ใครที่ทำให้พ่อแม่ร้องไห้อ่ะ ถ้ามีลูกอ่ะ ก็ทำใจเผื่อเอาไว้นะคะ คือไม่เป็นการแช่งชัก ไม่ได้แช่งนะ แต่มันจะเป็นแบบนั้นจริง ๆ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ มันเป็นแบบนี้จริง ๆ ตัวส่วนตัวเองนะก็เคยทำให้แม่ร้องไห้หนหนึ่งจำได้ว่าเคยทำให้แม่ร้องไห้หนหนึ่ง <laughs> ร้องไห้ด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนี้แหละนะคะ ตัวเองก็ร้องไห้ตามพอแม่ร้องไห้ก็ร้องไห้ตาม ก็อยากให้คุณแม่ทุกคนนะคะ คุณแม่หรือว่าคุณยายนะคะ ก็ต้องเข้าใจตามยุคตามสมัยเนาะทุกวันนี้คือเขาเกิดมาเขามาเกิดด้วยเฉยๆหรอกนะ อย่าไปคาดหวังอะไรมากนะคะ จะได้ไม่ต้องร้องไห้ ก็นะจะบอกตัวเองว่าวันนี้ ถ้าคือทุกวันนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่า คือถ้าเราตายอย่าไปหวังว่าลูกจะมาเผาผีด้วยนะ ก็อย่าหวังขนาดนี้นะ ก็คิดแบบเออตายเนี่ย ก็ไม่ต้องมาเผาก็ได้นะ แล้วลูกทุกคนนะใครก็ช่างที่มาดูคลิปนี้ของพี่ก้อยนะ คือ ถ้าตอนเป็นถ้าตอนคือถ้าเราจะดูแลพ่อแม่เอาจริงๆนะ ก็ต้องดูแลตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่นะ เพราะว่าอยากกินอะไรก็อยากซื้อมาให้กินได้นะ แต่แบบว่าตอนตายเนี่ยพอแม่ตายนี่ร้องไห้จะมานั่งร้องไห้แล้วแบบว่าซื้อนั่นซื้อนี่มาวางยาเสียดายตังค์นะ ไม่ว่างก็ไม่ต้องมานะ เพราะว่าตายแล้วนะคะ มันคุยกันไม่ได้ แต่ถ้าใครคิดว่าพ่อแม่มีความสำคัญ อันนี้คือเป็นภาพรวมแล้วนะ ไม่ได้เจาะจงใครนะ คือเป็นภาพรวมถ้าใครคิดว่ารักพ่อรักแม่มาตอนที่มีชีวิตอยู่ ตอนที่คุยกันได้ ตอนที่กอดกันได้ ตอนที่ พูดคุยกันได้นะคะ คือตอนนี้มาตอนนี้คือคุณก็นานๆทีเจอกันใช่ไหมก็พยายามแบบพูดดีๆกับพ่อกับแม่นะคะ มีอะไรก็อยากให้กินก็ซื้อให้กินตอนเนี้ย ตอนที่กินได้ตอนเคี้ยวได้ตอนกลืนได้นี่แหละนะคะ จะพูดกับพ่อกับแม่ก็ ให้มาพูดตอนที่มีชีวิตอยู่นะ คือแสดงความรักต่อกันอะไรต่อกันก็ได้นะ แต่ไม่ใช่แบบว่าพอพ่อแม่ตายแล้วไปนั่งร้องไห้กับกระดูก ก็เพ้อเสียใจ ว่าตัวเอง ไม่ได้ทำดีกับพ่อกับแม่อะไรประมาณนี้แล้วก็ซื้อของไปวัด ไปถวายพระ อันนี้ไม่ได้แอนตี้อะไรนะ คือความจริงหลักพุทธศาสนาก็เป็นแบบนั้นเนาะ แต่จริงๆแล้วอ่ะเราคิดว่าเราอันนี้พ่อแม่เราชอบนะเราก็ซื้อไปถวายพระ ไปถวายพระ ถ้าให้มองความจริงอ่ะ คือพระเป็นคนฉัน ถ้าอยากให้พ่อแม่กินจริงๆน่ะ ต้องมาตอนที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ ตอนพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่นะให้มาหาปีละครั้ง ปีละครั้งก็ได้อะไรอย่างเงี้ย หรือโทรคุยก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีอีก step หนึ่งเหมือนกันที่แบบว่า มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะพี่ก้อยเห็นเลื่อนไปใน TikTok นี่แหละ ก็เอารูปลูกมาดูนะคะ แล้วก็ร้องไห้บอกว่าทักไปหาลูก ลูกก็อ่านแต่ลูกก็ไม่ตอบ เป็นอะไรทำไมลูกไม่ตอบลูกรำคาญเราเหรอแบบร้องไห้ใน TikTok ตอนแรกก็เล่น TikTok ด้วยความสนุกสนานนะเดี๋ยวตอนหลังๆรู้สึกว่าร้องไห้เยอะอะไรเยอะก็ <laughs> ทีนี้ก็มาดูหนังบ้างอะไรบ้าง ก็อยากให้คุณลูกๆนะคะ ใครที่ยังมีพ่อมีแม่นะ ก็ปีละครั้งนะคะ ปีละครั้งมาหาทีก็คำพูดดีๆ อะไรดีๆ ก็ พูดกับพ่อกับแม่ อะไรที่คิดว่าพ่อแม่ชอบ ตัวเองมีปัญญาซื้อนะคะ หรือว่าซื้อให้พ่อให้แม่ได้ก็ซื้อนะคะ คือ ตอนที่ท่านกินได้ก็ซื้อให้ท่านกิน ตอนที่คุยกับท่านได้ได้ยินเสียงท่านก็คุยนะคะ อย่ามานั่งร้องไห้ ใน ตอนที่แบบว่าเป็นกระดูกแล้ว ไม่ต้องมานั่งเพ้อตอนเป็นกระดูกไม่ได้ยินค่ะ บอกเลยว่าไม่ได้ยินนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมาซื้ออะไร <laughs> คุณซื้ออะไรไปไหว้พระคุณก็ซื้อไปนะ แต่ว่าถ้าคุณคิดว่าอันนี้พ่อฉันชอบแม่ฉันชอบ ฉันจะซื้อไปถวายพระพ่อแม่ฉันจะได้กิน คุณมีตาคุณรู้ใช่ไหมว่าใครกินนะ เวลาคุณไปวางข้าง ข้างเห็นไหมเวลามีคนตายอ่ะเขาจะไปวางอยู่ข้างโลงศพอ่ะ เห็นใครลุกขึ้นมากินไหม ไม่มีอ่ะ มีแต่แมงวันนะ ถ้าเป็นแมงกลางวันนี่แมงวันอื้อเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ คุณลูกทั้งหลายแหล่นะคะ ปีใหม่นะคะ จะถ้ามีพ่ออยู่ก็ไปหาพ่อ หรือถ้ามีแม่อยู่ก็ไปหาแม่นะคะ ถ้าใครครอบครัวดีมีทั้งพ่อทั้งแม่อยู่ด้วยกันนะคะ ก็ยินดีด้วยก็ไปหาทั้งพ่อทั้งแม่ได้นะคะ ไปกราบขอพรปีใหม่ท่านนะคะ คือพรจากพ่อจากแม่เป็นพรอันประเสริฐแล้วก็เป็นอะไรที่จะทำให้ชีวิตเราก้าวหน้านะคะพี่ก้อยพูดเยอะคลิปนี้พูดแบบเมื่อกี้มันตัดไปนะคะ พี่ก้อยต่อนะคะ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่โชคดีปีใหม่ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องนะคะ อย่ารำคาญพี่นะคะ คือพี่กำลังดูแนวว่าพี่จะทำแนวคลิปไหนนะคะแต่ช่วงนี้ก็อยากไปเที่ยวก็ยังไม่กล้าไปไหนเยอะ เดี๋ยวเขาจะมีเทศกาลดอกไม้ที่บึงทุ่งสร้างเดี๋ยวจะพาไปดูนะ เดี๋ยวพี่ก็จะถ่ายคลิปแต่ว่าตอนนี้ยังรู้สึกว่าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้เนาะมันอะไรก็ดูยากๆไปหมดเลยนะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ เพื่อนๆ YouTube ทุกคนเลย